สวัสดีค่ะ พบกับอิสระพระเครื่องพระลึกลับ EP ที่ 443 นะคะ วันนี้มีพระบ้านสวยๆเลยค่ะพี่ๆขามาแบ่งปันให้รับชมกันนะคะ ที่ราคาพิเศษเลยนะคะ รายการละ 300 บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่ด้านหน้านี้เลยค่ะ 300 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อค่ะ ยังคงเป็นเบอร์และไลน์เดิมนะคะ 0968326327 สามารถโทรเข้ามานะคะ หรือแอดผ่าน ID Line ได้เลยค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอิสระพระเครื่องพระลึกลับไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็อยู่กันที่ EP 443 นะคะ 300 บาททุกรายการเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีพี่ๆเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมรายการพระบ้านสวยๆกันเลยที่รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆขอเป็นรายการนี้เลยค่ะ ปิดตาหลวงปู่โตนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้รุ่น 2 นะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีไปพร้อมกล่องตลับนะคะ แล้วก็บัตรเกียรตินิยมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 1 ค่ะ สวยงามนะพี่ๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้ามาใกล้ๆกันเลยนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 1 ค่ะพี่ๆรับชมแล้วชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการหมายเลข 1 ค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากๆเลยนะ รับชมพิจารณากันดูได้เลยค่ะ 300 บาททุกรายการเลยนะพี่ๆนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงเนี่ยสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 2 ค่ะ น้องขอเป็นเหรียญแล้วกันนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ นี่เลย ไปพร้อมบัตรให้นะพี่นะนี่สวยงามเลยนะคะ ไปให้แบบนี้เลย แล้วก็พร้อมกล่องตลับนะคะ เหรียญเก่าๆเลยนะพี่นะเก่ามากๆเลยนะคะนี่รับชมด้านหน้าด้านข้างแล้วพิจารณาดูได้เลยค่ะชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะเหรียญเนี่ยค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะเนี่ยรับชมดูได้เลยภาพไม่ชัดเจนหรือรับชมไม่ทันยังไงนะคะแอดไลน์ค่ะเข้ามาผ่านเบอร์โทรนะคะแล้วก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 2 ค่ะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆค่ะเป็นตะกรุดค่ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ลายชานหมากนะพี่นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบไปพร้อมบัตรเกียรตินิยมนะคะอันนี้รับชมตะกรุดกันนะคะ นี่เลยเป็นรายการที่ 3 นะพี่ๆนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงเนี่ยโทรเข้ามาจับจองได้เลยพี่ๆรายการนี้รายการที่ 3 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆอ่ะเป็นกุมารเงินกุมารทองนะคะ มีน้ำมันอยู่ด้านในนะ สวยงามค่ะนี่รับชมดูได้เลย ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆขอรูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็แอดไลน์กันเข้ามาค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 5 ค่ะพี่ๆอันนี้เป็นกำไลหินหยกนะ มีพระสมเด็จอยู่ตรงกลางอย่างนี้เลยนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ 5 นะคะพี่ๆนี่ตรงนี้มีพระพุทธนะคะ อ่ะรายการที่ 5กำไลหินหยกสวยๆเลยค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นสมเด็จวังหน้านะคะ สีรุ้งแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 6 ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองได้นะพี่นะรายการที่ 6 นะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ 7 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 7 ค่ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนะคะ นี่รายการนี้นะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษรายการที่ 7 ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงเนี่ยโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 8 ค่ะพี่ๆนางพญานะคะ รายการที่ 8 นะ นี่เป็นนางพญานะคะ เก่าๆเลยพี่ๆรายการที่ 8 สนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะ สนใจรายการไหนถูกใจรายการไหนก็อย่าลืมจำหมายเลขรายการแจ้ง EP และรายละเอียดกันเข้ามาให้ชัดเจนนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่ 8 รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 9 ค่ะพี่ๆรายการที่ 9 นะ เป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามรายการที่ 9 300 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางสนใจถูกใจยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่ 10 นะ รายการที่ 10 ค่ะพี่ๆเป็นเดือยงูรายการที่ 10 นะคะ เป็นเดือยงูนะคะนี่ รับชมดูนะนี่ชื่นชอบของแปลกยังไงก็สามารถจับจองกันได้เลยค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 11 ค่ะพี่ๆเป็นนางกวักนะ เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นไม้แกะหรืออะไรแกะมาจากอะไรนะพี่นะ แต่ว่าเป็นแกะสวยมาเลยนะคะ เป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยรายการที่ 11 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ 12 ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงเนี่ยโทรเข้ามาจับจองได้เลยรายการไหนสะดุดตานะคะ ก็นี่เลยโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรติดต่อด้านล่างเลยค่ะพี่ๆรายการที่ 12 นะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันรายการที่ 13 หลังแบบนะคะพี่ๆสวยงามค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะพี่ๆนี่ วัดบ้านแจ้งนะคะ เลี่ยมให้อย่างหนาอย่างสวยเลยพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 14 นะคะ รับชมดูได้เลย ชื่นชอบยังไงก็จับจองเข้ามาได้รายการที่ 14 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่รายการที่ 15 นะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 16 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรายการที่ 16 นะคะพี่ๆ สนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองรายการที่ถูกใจได้เลยพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 17 ค่ะพี่ๆ เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนะคะพี่ค่ะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษรายการที่ 17 ก็ระบุหมายเลขรายการเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ถ้าสนใจถูกใจยังไงเนี่ยก็จับจองกันได้ค่ะ รายการที่ 17 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าจะเป็นรายการที่ 18 ค่ะ เหรียญรัชกาลที่ 5 เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 19 ค่ะพี่ๆ เป็นพระหางหมากพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการนี้รายการที่ 19 สนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆนะ ระบุหมายเลขรายการและ EP กันเข้ามาได้เลย รายการต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขค่ะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมรายการที่ 21 นะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ มีตะกรุดน้อยๆนะคะ ฝังไปให้นะ ค่อนข้างเก่าสวยเลยเป็นล็อกเก็ตนะคะ รายการที่ 21 รายการต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ เป็นเสือนะ เป็นเขี้ยวเสือเนาะ รูปทรงแปลกตาเลยพี่ๆรับชมดูได้เลย รายการนี้รายการที่ 22 รายการต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะ ค่อนข้างเก่าเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 23 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ เป็นกิ่งห่มคลุมนะคะ ด้านล่างมีสักอักษรภาษาจีนนะ อยู่ด้านล่างเนาะ รายการนี้รายการที่ 24 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นจิ้งจกค่ะพี่ๆรายการที่ 25 เป็นจิ้งจก รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีรายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญรายการที่ 27 นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 28 กันเลยค่ะพี่ๆรายการที่ 28 เป็นกำไลหินหยกนะพี่นะ มีอันนี้หินหยกอยู่ด้านในเนาะ สวยงามแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่ 28 นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 29 ค่ะ เป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยๆเลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 29 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 30 ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 30 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 31 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมไปพร้อมรูปถ่ายนะคะ เลี่ยมกรอบไปให้2ชั้นเลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่ 31 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 32 เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ รายการที่ 32 นะ ด้านหลังมีตะกรุดฝังไปให้3ดอกนะ รายการที่ 32 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 33 ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ 33 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่ 34 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการนี้รายการที่ 34 นะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 35 ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 35 รายการต่อไปรายการที่ 36 ค่ะ เป็นมีดหมอจิ๋วนะคะ เป็นมีดหมอจิ๋วของหลวงพ่อกวยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 36 ค่ะ มีดหมอจิ๋วหลวงพ่อกวยนะคะ นี่สวยงามเลย 300 บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงเนี่ยโทรเข้ามาจับจองกันได้นะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 36 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 37 ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่สวยงามเลยรายการนี้รายการที่ 37 นะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงเนี่ยสามารถจับจองเข้ามาได้นะ วัดท้ายน้ำนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 37 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 38เป็นนางพญาอกนูนนะคะ รายการที่ 38 นะ เป็นนางพญาอกนูนค่ะ เก่าๆเลยเลี่ยมมาให้อยู่ในกรอบนะคะ สวยงามเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 39 เป็นแหวน 18K นะคะ นี่หัวสีดำเลยนะ ด้านข้างเป็นลวดลายมังกรนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 40 ค่ะพี่ๆ เป็นนาฬิกานะคะ นี่นาฬิกาโบราณนะคะ เปิดปิดได้ไฟพร้อมสร้อยแบบนี้นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง ก็โทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 40 ค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 41 ค่ะ เป็นพระขุนแผนนะคะ รายการที่ 41 นะพี่ๆนะ นี่เลยเป็นขุนแผนเลี่ยมอยู่ไปให้เก่าๆเลยขุนแผนบ้านกลางนะคะ รายการที่ 41 รายการต่อไปรายการที่ 42 ค่ะพี่ๆ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นแกะมาจากอะไรไม่แน่ใจเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะ แกะมาอย่างสวยเลยค่ะ เก่าๆพี่ๆรายการที่ 42 รายการต่อไปรายการที่ 43 นะคะ อันนี้เป็นพระอะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่นะ รายการที่ 43 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 44 ค่ะพี่ๆ เป็นพระสังฆจายนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีอย่างสวยงามเลย เป็นรายการที่ 44 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 45 มีดหมอของหลวงปู่โต๊ะนะ ไปพร้อมพระนาคปกนะคะ รายการนี้เลี่ยมไปให้อย่างสวยงามเลย รายการที่ 45 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 46 ค่ะ เป็นพญาครุฑค่ะ องค์ใหญ่ๆเลยนี่ สวยงามมากๆเลย รายการนี้รายการที่ 46 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 47 ค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมรายการที่ 47 รายการที่ 48 ค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อจงนะคะ รายการนี้รายการที่ 48 นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 49 เป็นแหวน 18K หัวหินหยกค่ะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 50 ค่ะพี่ๆ เป็นเขากวางอ่อนนะพี่นะ เป็นเขากวางอ่อนรายการที่ 50 นะคะ ถูกใจยังไงก็จับจองเข้ามาได้เลย 300 บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ รายการที่ 51 ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ รายการที่ 51 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 52 ค่ะ เป็นพระมเหสวนสองหน้าสองด้านเนื้อพิมพ์เก่าๆเลยพี่ๆรายการที่ 52 รายการที่ 53 นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆรายการที่ 53 พิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบยังไงก็จับจองเข้ามาได้เลย ระบุหมายเลขรายการแจ้ง EP รายละเอียดเข้ามาชัดเจนนะพี่นะรายการที่ 53 รายการต่อไปรายการที่ 54 ค่ะ ชินราชใบเสมานะคะ พี่ๆเข้ามารับชมแล้วน้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อๆไปกับพระบ้านสวยๆราคาพิเศษแบบนี้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 55 ค่ะ เป็นตะกรุดอันนี้น้องไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่นะลองรับชมกันดูค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 55 นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 56 รายการสุดท้ายเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ นี่ไปให้แบบนี้เลยยาวๆ ใหญ่ ๆ เลย รายการที่ 56 รายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะ 300 บาททุกรายการ จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง สนใจถูกใจยังไงนี่เลยช่องทางการติดต่อค่ะ 0968326327 โทรเข้ามาหรือแอดผ่านไลน์ได้เลยนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอิสระพระเครื่องพระลึกลับไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ